สวัสดีครับ วันนี้น้องก็จะมาแนะนำร้านอาหารดีกับกิ๋นลำๆ บรรยากาศดีๆ นะครับ แถวๆ ม.ราชภัฏเจียงฮายของเฮานะครับ ซึ่งวันนี้น้องก็มาแนะนำร้านอาหารอร่อยๆ นะครับ ข้าวซอยไก่กระต่ายอ้วนนะครับ เฮาก็เข้าไปในร้านกั๋นเลยนะครับ
สวัสดีเจ้า จื้อตายเจ้า จิตรานุช กวิตา เป๋นเจ้าของร้านข้าวซอยไก่กระต่ายอ้วนค่ะ มีทั้งข้าวซอยไก่ น้ำเงี้ยว และน้ำยาเจ้า ปัจจุบันเปิดมาได้ 5 ปี๋แล้วค่ะ ร้านตั้งอยู่บ้านดู่ซอย 3 ค่ะ จุดสังเกตง่ายๆ คืออยู่ข้างวัดบ้านดู่เลยเจ้า เปิดตั้งแต่เวลา 11 โมงจนถึง 5 ถึง 6 โมงเย็น และหรือว่าแล้วแต่ของจะหมดค่ะ
เอาละครับ ทุกคน อร่อยมากสำหรับร้านข้าวซอยไก่กระต่ายอ้วนนะครับ ซึ่งร้านข้าวซอยไก่กระต่ายอ้วนทำโดยพี่ต่ายนะครับ ร้านของเขาจะเปิดทุกวันเวลา 11 นาฬิกาถึง 5 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ หรือแล้วแต่ของจะหมดนะครับ เพื่อนๆ สามารถมารับประทานได้ที่ร้านเลยนะครับ ซึ่งร้านอยู่ซอย 3 บ้านดู่นะครับ หน้าซอยจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นและซุ้มประตูของวัดบ้านดู่นะครับ เชิญชวนเพื่อนๆ มากินได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ทางเราขอขอบคุณครับ